สวัสดีครับ เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เรามักจะกังวลว่าเราควรจะแลกเงินเป็นเงินต่างประเทศที่เราจะไปเนี่ย เราควรจะแลกไปสักเท่าไหร่ดี และถ้าเราแลกมากเกินไป ก็กลัวว่าใช้ไม่หมดกลับมาแลกคืนจะเสียเปรียบเรื่องอัตราค่าแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแลกน้อยเกินไป พอไปถึงเกิดเราจะซื้อของฝากก็มีไม่พอนะครับ บางทีเวลาเราเดินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ที่ต่างประเทศเราก็สงสัยว่าเอ๊ะบัตรของเราที่เราถือมาจากประเทศไทยเนี่ยจะสามารถใช้กับตู้เหล่านั้นได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์จริงที่ผมไปแล้วก็ผมได้ใช้บัตรใบนี้ใบที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ไปกดตังค์ในต่างประเทศและจะเล่าให้ฟังว่าเวลากดตังค์ในต่างประเทศต้องทำอย่างไรแล้วก็ค่าแลกเปลี่ยนค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับอยากรู้ว่าบัตร เอ ที เอ็ม ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ สามารถจะใช้งานกับตู้ไหนได้บ้างนะครับ ก็ให้สังเกตดูที่ด้านหลังของบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะครับ มักจะมีเครื่องหมายเหล่านี้อยู่นะครับ อย่างเช่นบัตรใบนี้ที่ผมใช้อยู่ มีเครื่องหมายเซรัสนะครับ เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ กับอีกบางบัตรก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ จะมีเขียนว่า plus อยู่นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับจากนั้นเราก็ไปดูที่ตู้ เอ ที เอ็ม ว่าตู้ เอ ที เอ็ม เหล่านั้นเนี่ยที่เราจะใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเราเนี่ยมีสัญลักษณ์พวกนี้อยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็เป็นอันใช้ได้นะครับตู้ที่ผมกำลังจะใช้บัตร เอ ที เอ็ม อยู่นะครับ เป็นของที่อยู่ในประเทศ Singapore นะครับ แต่ผมคิดว่าประเทศอื่นๆที่อยู่รอบๆนี้ก็น่าจะมีขั้นตอนที่ใกล้เคียงกันนะครับ จากนั้นลองดูที่หน้าจอนะครับ บางทีมันเป็นภาษาท้องถิ่นของเขาอยู่ อาจจะเป็นจีนบ้างอะไรบ้างนะครับ เราลองดูอาจจะมีเมนูอยู่ข้างๆนั้นนะครับ ให้เราเปลี่ยนภาษา จากนั้นผมก็สอดบัตรเข้าไปนะครับ เครื่องที่นี่แปลกนะครับ คือพอสอดบัตรไปแล้วเนี่ย หลังจากที่เครื่องได้อ่านข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเครื่องจะสั่งให้เราดึงบัตรออกนะครับ ซึ่งต่างกับที่เมืองไทยคือเราจะต้องคาบัตรไว้ในเครื่องจนกว่าทุกอย่างจะจบสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือว่าผมว่าข้อดีก็คือเป็นการป้องกันการลืมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ในตู้ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าจออีกอันหนึ่งขึ้นมาบอกว่าให้เราทำรายการ อะไรนะครับ ผมก็เลือกเป็นถอน ทีนี้พอเลือกถอนปุ๊บก็จะมีตัวเลขให้เลือกว่าเราจะสอนเราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ก็ที่เห็นอยู่ก็มีอ่าห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยเหรียญไอ้นี่ที่เห็นอยู่เป็นเหรียญสิงคโปร์นะครับ จากนั้นผมก็กดเลือกไปที่ห้าสิบเหรียญนะครับ ไม่กล้าที่จะเลือกเยอะไม่รู้ว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลองเลือกแค่ห้าสิบเหรียญสิงคโปร์ไปก่อน แล้วก็เครื่องจะขึ้นหน้าจอมาให้เราใส่รหัสนะครับ ผมก็ใส่ดาวสี่ตัวที่เห็นไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นมุกนะครับ จริงๆก็คือใส่ตัวเลขรหัส เอ ที เอ็ม ของเรานะครับ จากนั้นหน้าจอก็จะขึ้นมาบอกว่าเงินที่เราจะถอนออกมานะครับ เท่ากับห้าสิบเหรียญเนี่ย มันจะแปลงเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก่อนก็คือเท่ากับ สามสิบหกจุดหกเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถามว่าให้เราเดินหน้าให้เราให้เราทำรายการต่อหรือไม่นะครับ ผมกด yes จากนั้นก็ช่องเปิดเงินก็เปิดนะครับ แล้วก็มีเงิน ห้าสิบ สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ ออกมา แล้วก็เครื่องก็จะถามว่าคุณต้องการปริ้นสลิปหรือไม่นะครับ ผมเลือก yes นะครับ เพื่อจะได้มีหลักฐานนะครับ ใน pay slip ก็มีข้อมูลบอกว่าได้ถอนเงินจากบัญชีไหน แล้วก็ยอดเงินเท่าไหร่ แล้วก็มีหน่วยของ ยู เอส ดอลลาร์ด้วยว่าตีเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับเท่าไหร่นะครับ และเงินยังเหลือที่จะถอนได้อีกเท่าไหร่ จากนั้นนะครับเมื่อผมกลับมาถึงเมืองไทย ผมก็มาตรวจดูรายการเดินบัญชีจากธนาคารนะครับ โดยการเข้าเว็บไซต์ แล้วก็เพื่อจะดูว่าไอ้การที่ผมถอนเงินวันนั้นนะครับ ผมโดนหักเงินจริงๆไปเท่าไหร่ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอะไรบ้างเพิ่มเติมนะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับ ผมถอนเงินไป หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทกับ แปดสิบเก้า สตางค์นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้วย ค่าธรรมเนียมคือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าผมแลกเงินจากสุวรรณภูมินะครับ อัตราแลกเปลี่ยนณขณะนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบห้า บาทคูณด้วย ห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าผมใช้ถอน เอ ที เอ็ม ก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างๆเพิ่มขึ้นรวมแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ขอให้เดินทางท่องเที่ยวด้วยความสนุกและก็ปลอดภัยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ